สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Tai Yo ทุกคนนะครับ ไอ้ตังสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับเอาก่อนเร็ว เอามีอะไรจะให้ไอ้ตังสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พูดด้วย
ใครครับ
โอเค เอาอย่างให้เอาก็เสียเอาอย่างให้เอา
ให้มาช่วย
เอาใส่มากล้วยไต่ เอามา พูดใดเอาให้เนี่ยไอ้ตังเอามาใส่
อืมกูเอาให้
อุ้ยปู่ให้ไอ้ตังเอามาให้เหรอ มาเบิ้งบันนี้ ไอ้ตังไอ้ตังคออย่างก็กับเอาฮะ ไอ้ตังคออย่างก็
คนนั้นจ๋า
คออย่างก็
คนนั้นจ๋า
คอนาฬิกา นาฬิกาอย่าง
โอ้ อะไร
ฮะ
ตังยืมชื่อ
ตังลืมซื้อบัดนี้เอาบ่ได้แท้บัดนี้ บ่ได้แท้
เข้ามาช่วยค่ะ
ฮะ
เข้ามาช่วย
เว้าดังๆนาฬิกาอย่าง
น้ำตาเลยค่ะ
นาฬิกาอย่าง
น้ำตาเลยค่ะ
กินอย่างนะอ้าปากดู อายฟ้าวกินให้เบิด
บ่มีครับ
เอามา เบิ้ง
เว้าบ่ม่วน
บ่มีห่างเสียงเลยเอาไหมนาฬิกาอะไร
น้ำตาเป็นเพื่อนครับ
โอเค ใครซื้อมาให้ไอ้ตังบอกใครซื้อมาให้
อาตูม
เหรอครับ
ครับ
แล้วมาเก็บเงินกับใครครับ
จำนวนกับอาตูม
ไม่เอาซื้อมาแล้วให้เอามาเก็บเงินกับไผ่
คนไหนจ๊ะ
เก็บเงินกับเก็บเงินกับเก็บเงินกับแม่อ้อยใช่ไหม
บ่ได้วัดหีงาม
ไปไปเอาเงินแม่อ้อยมาจ่ายไป ไปไปเอาเงินแม่เจ้าอ้อยมาจ่ายเด้อ
เออเพิ่นบ่ละสายตา
เฮ้ยขึ้นไปนั่งก่อนซะบอกเอาดอกเอาซื้อมาฝากมาเอามะนาวซื้อมาฝากนะครับ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมครับอันนี้ใช่ไหม
ใช่
เอาขึ้นไปนั่งก่อนขึ้นไปนั่งอ่ะยกขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่งข้างบนให้อามะนาว อันนั้นให้ว่า ป่าฝนตกดีขนาดอ่านั่งลงนั่งลง อ้าวแกะออกมาดูซิ ว่ามัน จะได้ไหมเล่นได้ไหมไหนดูดิ เอาแกะออกมาแกะเป็นไหมไอ้ตัง เนาะแกะบ่ได้เพราะสิบ่ได้เล่นเด้อ โอเค เอาแกะทิ่มเลยมึงแม่ เอามา ใส่ใส่แขนให้เลย มาใส่แขนให้ใส่ข้างนี้ อ่า เขาปั๊บมาให้แล้วเหรอเวลา ฮะ เราต้องมาปั๊บใหม่โอเค เบิ่งเป็นบ่ล่ะบัดนี้เวลาเพื่อน ไหนดูซิ ไหนดูซิ เลื่อนนี้ขึ้นมาอีก อ่าไหนดูซิ เอามันคัดได้แค่นี้เหรอเธอ
อืมมันซื้อแล้ว
สุดแล้วเหรอ โอ้โห เป็นไงบ้างชอบไหมครับ ไอ้ตังต้องมากดนี่มามามานี่มามากับเอานี่มากดบอลมืดๆนี่ พี่พี่บอลมากดพี่ ใส่พี่ ใส่บอลมืดๆพี่เอาไอ้กังกดบอลนี้ไอ้ตังกดบอลนี้ มาดิ อ่านเอาไอ้ตังกดเอา พี่พี่กดบอลดำๆพี่
นี่
กดข้างหลัง
ว้า
เอากดข้างหลังอย่าเอามือไปบังแม่เฮ้ยเออฮะเดแล้วก็หมุนนี่ไอ้ตั้งหมุนนี่ไอ้ตั้งหมุนนี่หมุนนี่ปึ๊บเอากดไปนี่ กดกดไป กดอ้าวหมุนมาอีกหมุนปึ๊บ หมุนฮะเดฮะเด ฮะเด ฮะเดเห็นเหรอ โอ้โห สุดยอดเลย เป็นไงบ้างครับ ดีใจไหมครับ ดีใจไหมครับบอกเอาก่อนดีใจไหมอย่าไปหมุนนะนี่ฮะมันเป็นแนวสาย นั่น ดีใจไหมครับบอกเอาก่อนดีใจไหมครับ พูดดังๆครับ
ดีใจค่ะ
โอเคขอบคุณอามะนาวก่อนครับ ขอบคุณอามะนาวก่อนเร็วไอ้ตังขอบคุณอามะนาวก่อน ขอบคุณอามะนาวครับพูดดังๆขอบคุณอามะนาวครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเคแบบไปให้หอมก่อนไปให้หอมก่อนหอมนึ่งไป อืม
มากยัง
มักและอันนี้เริ่มอันนี้กดนี่กดปึ้งปึ้งปึ้งกดทางนี้ กดทางนี้อันดำๆนี่หมุนเปลี่ยนรูปด้วยนี่หมุนนี่หมุนเปลี่ยนรูปปึ้งเห็นหรออันนี้มันเป็นรูปใหม่แล้วก็หมุนมาอีกรอบนึงปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ อันนี้ปึ้งไปอย่าเอามือไปปิดไม่เคย นี่เด้ นี่เด้ไป ดีใจไหมครับดีใจไหมครับเอากลับก่อนนะครับขอบคุณนะครับ บ่ได้สนเฮาเลยไอ้ต่างคนหล่อ บ่ได้เห็นเบิดมือมือนี่เจ้าไปใส่ บอกก่อนมือนี่เจ้าไปใส่มา นอนเหรอ โอ้ยชีวิต bye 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 ก่อน ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ bye bye I love you I mini heart mini heart
สายมุดแต่
ชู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 ก่อน ชูชูก่อนไอ้ตังชูชูก่อน โอเคส่งจุบ ส่งจุบเร็ว bye bye กลับบ้านกันนะครับ เอาให้ไอ้ตังเล่นครับนาฬิกาเบนเทนคอลายมือล่ะว่าสิได้กับบ่ได้เนาะเขาเพิ่งมาส่งกะเลยเอามาให้นะครับเพื่อนเพื่อนเลือกเอาเองเลยนะครับแบบนี้ฮะเพื่อนเลือกเอาเองเลยว่าเพื่อนอยากได้แบบนี้นี่ก็ซื้อแบบนี้มาให้เห็นหรอเดี๋ยวสิตั้งเวลาให้ใหม่นะครับ โอเค ไปแล้วขอบคุณทุกคนนะครับไปแล้วสวัสดีครับ